สวัสดีครับผมปอนครับ
ครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเรา3คนอีกครั้งนึงนะผมกับช่อง IPOND TV นะครับนี่ก็จะเป็น Reaction กับอนิเมะตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน 2 ใน EP ที่ 82นั่นเองก็เมื่อหลังจาก EP ที่แล้วเนาะท่านอิไหลก็ซือก็กลับมาอีกครั้งแล้วก็มามอบแบบว่าเป็นของขวัญของรางวัลให้กับทางด้านของอีห้าวอีกทีหนึ่งเนาะก่อนที่จะไปเผชิญหน้ากับการต่อสู้กับโรงเรียนสื่อไหลเคอร์อีกทีหนึ่งเนาะนะครับโอเคก็เดี๋ยวไปดูกันต่อผมกับ Reaction ของตัวอนิเมะเรื่องนี้ใน EP ที่ 82 นะครับ
ตอนที่ 82
การแข่งขันหมุนเวียนของการแข่งขันวิญญาจารย์เยาวชนชั้นยอดทั่วดินแดนได้ดำเนินมาถึงรอบสุดท้ายแล้วการแข่งขันรอบนี้จะมีแค่8ผู้แข็งแกร่งที่ได้เข้ารอบในการแข่งขันรอบก่อนหน้าสำนักถังและสื่อไหลเคอร์คะแนนดีจากการชนะ6ครั้งรวดจึงได้เข้ารอบ8กลุ่มไปก่อนและศึกนี้จะเป็นรอบสุดท้ายในการจัดอันดับ
ถึงการแข่งจะยังไม่ตัดสินผลแพ้ชนะ แต่สำนักถังกับสื่อไหลเคอร์ก็ชนะมาแล้ว6ครั้ง จึงได้เข้ารอบ8ผู้แข็งแกร่งไปก่อน วิศวกรสุริยันจันทรา กลับแพ้ให้ทั้งสำนักถังและสื่อไหลเคอร์จนตกรอบไปก่อนแล้ว เป็นการตกรอบ8ผู้แข็งแกร่งครั้งแรกในรอบ 3,000 ปี
ก็มัวตะโกน
สำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ต้องปกป้องเกียรติของจักรวรรดิไว้ได้แน่
แต่แผนเยอะ
ต่อไปเป็นการต่อสู้ของกลุ่มแรกในรอบสุดท้ายกลุ่มสื่อไหลเคอร์ปะทะกลุ่มสำนักถัง
ใครจะชนะวะเดาไม่ออก
ศึกแข่งสิทธิ์คิดล้างครู
ทำมาจากโรงเรียนเดียวกันหมดเลย
แต่ต้องแบบว่าทำเป็นเหมือนแบบว่าไม่นี่กัน
ดูแปลกๆฮะวิรถมาแม่
ว้ายรถมากแม่จริง
กงเอ๋อ
เฮ้ย
ตามแผนนะ
มาสู้เหรอ
ไม่สนใจด้วย
ไม่สนใจด้วยวะ
ใส่ชุดมาสู้อะ
หวังชิวเอ๋อการแข่งครั้งนี้เรามาสู้กันให้รู้แพ้ชนะ ได้ โอ้โห
กงเอ๋อไม่ทำตามแผนการแข่งขันครั้งนี้ ข้ามีแผนหนึ่งข้าเสนอให้ยอมแพ้
ยอมแพ้เหรอ
ทุกคนใจเย็นฟังข้าก่อน จำลอง
จำลอง
ทักษะจำลองทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
เฮ้ย
ความแข็งแกร่งของสื่อไหลเคอร์เป็นรองแค่สำนักถัง ถ้าการแข่งขันพรุ่งนี้เราชนะสื่อไหลเคอร์จะเข้ารอบที่2ของกลุ่มย่อยและต้องเจอคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งในรอบชิง และมีโอกาสตกรอบในรอบชิงมากยิ่งขึ้น
และถ้าสื่อไหลเคอร์ตกรอบไปก่อนสำนักถังก็จะโดดเดี่ยวและถูกกลุ่มพลังอื่นผลาญพลังเยอะแน่โอกาสเข้าชิงที่หนึ่งก็น้อยลง
กลับกันถ้าสื่อไหลเคอร์เข้ารอบเป็นที่หนึ่งของกลุ่มย่อยคู่ต่อสู้รอบชิงจะค่อนข้างอ่อนแอไม่เพียงช่วยให้สื่อไหลเคอร์เข้ารอบแต่ยังลดความกดดันให้กับเราด้วย
ถูกต้อง ข้าคิดเช่นนี้แหละ
ในเมื่อทุกคนเห็นด้วยงั้นก็เอาตามที่อื่นเฮาว่า
งั้นพรุ่งนี้เราก็ยอมแพ้ตามแผน
แต่ตรงเอ๋อคือบอกว่า
ไม่ตามแผน
มาสู้แพ้ชนะ
อันนี้ส่วนตัว
ใช่อันนี้ส่วนตัว
ต้องดูพวกนางสิตามแบบ หน้าตาเหมือนกันเลยอ่ะ
เป๊ะหรือว่าจะเป็นแฝด แต่วิญญาณยุทธไม่เหมือนกันเลย
มันก็แค่คล้ายๆนะไม่ได้เหมือนกัน
ไร้ใครเทียบร่างกายแข็งแกร่งเหนือใคร ส่วนตงเอ๋อมีวิญญาณยุทธคู่แถมมีค้อนเท่าเทียนอาวุธอันดับหนึ่งข้างกาย ศึกครั้งนี้ยากจะคาดเดา พอลงสนามก็ใช้ค้อนเท่าเทียนเลย
โอ้โห พอกับชุดนี้แล้วมันเลิศเลยคอน
พวกนางอยากประลองกำลังตัวต่อตัว ศิษย์น้องเล็กเป็นศิษย์ผู้อาวุโสเป็นความภูมิใจของสื่อไหลเคอร์ต่อให้นางสู้กับชิวเอ๋อที่เด่นเรื่องแข็งแกร่งนางก็ไม่แสดงความอ่อนแอ ความแข็งแกร่งกดดันรู้สึกยังไง เจ้าจะมีวิญญาณยุทธมังกรทองแล้วยังไง
อุ้ยหัวมันหนัก
ข้าก็อยากลองความแข็งแกร่งเจ้านะ หวังชิวเอ๋อใช้ระบำนกยูงของเจ้าแล้วสู้กันให้เต็มที่ มาเลย
อยากให้ใช้ก็ใช้
บาจี้ตามด้วยเอาดิอ่ะ
มา เหมือนอยู่ฝั่งเดียวกันสู้กันเองตอนนี้
แล้วใส่ชุดนี้มาคือแบบว่าคล้ายคลึงเลย
ข้าก็อยากรู้ว่าเราแค่หน้าตาเหมือนกัน แต่ฝีมือข้านั้นเหนือกว่าเจ้า
เหมือนถังซานคนละชุดอะ
อะไรคือวิญญาณยุทธอาวุธ
ถังซานคอนสู้กับถังซานที่สมุทร
จะไปไกลแล้ว
โคตรเหมือนเลย
คอนวายุสะบั้นปั่นป่วนวิชาลับของเท่าเทียม
จุดเด่นของมันคือยืมพลังเพื่อใช้พลัง พลังจะเพิ่มขึ้นทุกครั้งที่ทุบค้อน ถ้าศิษย์น้องเล็กทุบค้อนครบ81ครั้ง มหาปราชญ์เจ็ดวงแหวนก็ต้านไว้ไม่อยู่
ดูแล้วศิษย์น้องเล็กคงอยากจะเอาชนะให้ได้
แต่ถ้าวิถีค้อนถูกทำลายกลางคันอานุภาพก็จะลดลงและต้องเริ่มใหม่
ต้องตีให้ได้นะลูก81ครั้ง
ต้องถึง
เคลื่อนไหวดังเงาพราย22
โอ้โห22โอ้โหอีกพักนึงไป
หอกเทพมังกรทอง
ไม่รู้เหมือนกัน22ก็พักนึงแล้วนะ
หรือมัน31
ไม่รู้เหมือนกัน
ขอที่24
24
ผมหมายถึงว่าจำนวนทั้งหมดใช่ไหม ไปเสร็จมันดูเยอะไปเนาะ
ใช่ไหม ใช่ไหมกิฟ
แต่ก่อนก็เป็น11
81ใช่ไหม
โอ้โหกว่าจะถึง
ตอนที่ถังซานฝึกกับพ่อ
อ๋อลืมแล้วเนี่ย
ก็81
ว้าย อลังการเกิน ว้าย ตรงเอ๋อสู้
คือใครแพ้ชนะไม่สนใจใช่ไหม
ไม่สนใจ
เขายอมแพ้
หน้าตาพวกนางเหมือนกันเป๊ะทำไมสู้จริงจังนะ
เธอไม่รู้ใช่ไหม แต่ฉันรู้
ทักษะที่ห้า
มันเรื่องส่วนตัวทั้งนั้นค่ะ
ใช่
เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังมานี่
อีเฮานั่งเงี้ยยิ้มเลย
มังกรทองคำราม
โอ้ย
52
52 52
โอ้ย
โอ้ย
อุ้ยโอ้ยเจ็บว่ะ
เจ็บคู่
โอ้ยแตก โอ้โหมือสั่นเลย
ขนาดไปกันมือสั่น
ก็คอนนะเนาะ
มันหนัก
ทักษะที่หก
ตงเอ๋อ
ข้ายอมแพ้แล้ว
หยุดเลยทันที
พอใจแล้วค่ะ
ผู้ตัดสินการแข่งขันกับสื่อไหลเคอร์สำนักถังยอมแพ้
คนอื่นงง
ทำไมถึงยอม
ก็ไม่ทำไม
ใช่ก็ไม่ทำไมก็แค่กลยุทธ์หวังตงเอ๋อยังไม่รู้ผลแพ้ชนะเลย ไว้สู้กันรอบชิงตอนนั้นจะได้เห็นพลังเต็มของข้า เจอกันรอบชิง
อ้าว
แข็งแกร่งมากนี่คือผลจากการที่สื่อไหลเคอร์แบ่งเป็นสองกลุ่มสินะ หากพวกเขาอยู่กลุ่มเดียวกัน
ก็ตาย
ข้าเข้าใจความรู้สึกของเจ้าที่อยากต่อสู้แต่ครั้งนี้ถ้าเราสู้ต่ออาจต้องเจ็บหนักทั้งสองฝ่าย ไม่พูดเรื่องผลการแข่งขัน แต่ทุกคนเป็นห่วงเจ้า
พวกเจ้าไม่ต้องห่วงข้ารู้ขอบเขตดีต้องทำตามแผนที่วางไว้แล้ว เพียงแต่ว่า
แต่ขอนิดนึง
โอกาสที่จะสู้เดี่ยวกับนางนั้นหายากข้าเลยอดไม่ได้ที่จะสู้กับนาง
ตงเอ๋อ ข้ารู้ว่าเจ้ามีใจไม่ยอมแพ้ของสำนักวิญญาณยุทธอันดับหนึ่งเมื่อกี้ข้าร้อนใจไปหน่อยข้ารับปากถ้าเราได้สู้กับสื่อไหลเคอร์ในรอบชิงเจ้าจะได้สู้กับนางเต็มที่
คำไหนคำนั้นนะ
คำไหนคำนั้น
สำนักถังเจอกันในสนามนะ
เป็นการแข่งขันที่สนุกมาก ถึงทั้งคู่จะเป็นจักรพรรดิวิญญาณ6วงแหวนแต่พลังไม่แพ้มหาปราชญ์วิญญาณ7วงแหวนเลย
บางที การแพ้ให้สำนักถังกับโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ อาจไม่ได้เป็นเพราะโรงเรียนสุริยันจันทราโชคไม่ดี แต่เก่งไม่พอต่างหาก
จีโป
จีแล้ว
ก็ถูกค่ะ
ก็พึ่งแต่ของอะอะไรก็ไม่รู้
แขน ไปละ
ขออย่าทรงกริ้วทรงตรัสถูกต้องแล้วกลับไปกระหม่อมจะอบรมนักเรียนให้เข้มกว่าเดิม
ก็อย่าเม็ดก็พอแค่นั้นแหละ
ดีเหลือเกินในกลุ่มนี้เรากับสื่อไลเคอร์จับมือกันเข้ารอบแต่สุริยันกลับตกรอบสุยเคนรันหาเรื่องใส่ตัวแท้ๆเลย
ศิษย์พี่ใหญ่ท่านหายแล้ว ไม่ได้ร่วมแข่งด้วยทั้งสองรอบ สนิมขึ้นตัวข้าหมดแล้ว
ในที่สุดเป้ยๆก็หายคู่หูดูโออย่างเราจะกลับมาเฉิดฉายอีกครั้ง
ศิษย์น้องเล็กที่ผ่านมาลำบากเจ้าจริงๆ เป็นสิ่งที่ควรทำอยู่แล้ว
ผลแข่ง8ทีมออกแล้ว อันดับหนึ่งในกลุ่มย่อยคือสื่อไหลเคอร์ปีศาจหิมะวิญญาณศักดิ์สิทธิ์และกระบี่ทรนงส่วนสำนักถังโรงเรียนซิงหลัววิศวกรเมืองแห่งแสงกับมังกรสวรรค์เป็นอันดับ2ของกลุ่มย่อย
คู่ต่อสู้1ใน4ของสื่อไหลเคอร์ในรอบชิงคือโรงเรียนวิศวกรเมืองแห่งแสงคู่ต่อสู้ของสำนักถังคือปีศาจหิมะเราไม่มีข้อมูลของสำนักนี้เลย
วีน่ากับมู่เสวียก็อยู่ในกลุ่มนี้สินะ เป็นถึงเชื้อพระวงศ์ทำไมเข้าแข่งขันในนามสำนักล่ะ
สำนักนี้ไม่ธรรมดาจริงๆเราจะประมาทไม่ได้
ไปเป้ยเจ้าหายดีแล้วนะสำนักถังกลับมาแข็งแกร่งที่สุดแค่สำนักปีศาจหิมะไม่ต้องพูดถึงเลย
เจ้าดูถูกคู่ต่อสู้ไปแล้ว
ฮะ
เจ้าคิดไหมว่า วีน่าคือเชื้อพระวงศ์แห่งเทียนหุนแล้วสำนักพิทักษ์แผ่นดินของเทียนหุนคือสำนักไหน
สำนักดั้งเดิม
สำนักดั้งเดิมเหรอ หลู่ผู้สื่อประมุขสำนักดั้งเดิมเป็นคู่ต่อสู้ของผู้โสเสวียนที่น่ากลัว
คิดในแง่บวกยังดีที่เป็นสำนักดั้งเดิมไม่ใช่วิญญาณศักดิ์สิทธิ์
โรงเรียนราชวงศ์ซิงหลัวโชคร้ายมากเลยนะ
จะว่าไปศิษย์พี่ใหญ่ท่านรู้จักคนของมังกรสวรรค์ที่จะสู้กับกระบี่ทรนงไหมได้ยินว่าหัวหน้ากลุ่มพวกเขามีสายเลือดราชามังกรสายฟ้าเหมือนท่าน
การแข่ง 8ผู้แข็งแกร่ง สายเลือดข้ากลายพันธุ์เป็นมังกรศักดิ์สิทธิ์สีทองสายเลือดราชามังกรสายฟ้าถูกชะล้างเกือบหมดแล้ว
แล้วถ้าเทียบราชามังกรสายฟ้ากับมังกรศักดิ์สิทธิ์สีทองล่ะ
สู้กันก่อนถึงจะรู้
สื่อไลเคอร์นี่ช่างโชคดีจริงๆ
การแข่งขันวิญญาจารย์เยาวชนชั้นยอดทั่วดินแดนแห่งนี้ดำเนินมาด้วยดี ผล8กลุ่มที่เข้ารอบออกแล้วกลุ่มที่ต่อสู้ถูกกำหนดแล้วการแข่งในวันนี้โรงเรียนเมืองแห่งแสงปะทะโรงเรียนสื่อไหลเคอร์พบกันบนทางแคบใครกันแน่ที่จะเหนือกว่าเรามารับชมกันดีกว่าค่ะ
พบกันบนทางแคบ
พี่ยืนผิดฝั่งแล้วคุณพี่ เฮ้ยมึงมาเต้นอีกแล้ว เอาละมันเป็นจังหวะ อ๋อไปแบบว่าเผาอะไรเงี้ยเผา เราที่แล้วก็เต้นกันจัดๆนี้แหละแล้วก็ตายเลยแล้วก็แพ้เลยอ่ะ
ประมาณไม่กี่วิ
ไม่กี่วิเอง
คิดว่าพระองค์คงรอการต่อสู้นี้
น้องสาวข้าคนนี้เอาแต่ใจมาตั้งแต่เด็ก ไม่ยอมไปเรียนที่โรงเรียนวิศวกรแต่จะไปเผชิญโลกที่น่าตื่นเต้น
น้องสาว
น่าเสียดาย ที่โรงเรียนเมืองแห่งแสงกับโรงเรียนวิศวกรของราชวงศ์ฝีมือยังห่างชั้นกันมาก
การแข่ง8ผู้แข็งแกร่งสนามที่1โรงเรียนสื่อ
กัดว่าแบบว่าแข่งแสงแบบว่าเก่งกว่า
วิศวกรวิญญาณเมืองแห่งแสงแข่งรายบุคคลสนามที่1เชิญสมาชิกทั้งสองกลุ่มลงสนาม
แต่เขาดูชิลมากเลยนะ
2 วิ
สวัสดีหวังชิวเอ๋อเป็นเกียรติที่ได้ประมือข้าชื่อลู่จิน การแข่งขันคัดออกรายบุคคลสนามที่1
เริ่มการแข่งขัน
อีฮ่าฮูฮ่าฮูฮ่าฮู
โอ้อาวุธเหมือนกันไหม
เขาเป็นอาวุธ
เฮ้ยฮ่า
โหสองดอกเน้นๆเลย
แม่ชอบอีกแล้ว
ฮ่า
วิ่ง
เฮ้ย
เฮ้ยทายเยอะเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมีเชียร์ด้วย
เพิ่มบัฟเหรอ
มังกรทองคำราม
การไปแล้ว
โอ้ย
สมเป็นมังกรทองแรงกดแข็งแกร่งมาก
แตก
อ้าว ไม่ฮู้ฮ่าหรอ
จบการแข่งขันลงมือไว้ไมตรีด้วย
โชคดีชะมัดเลยสู้กับหวังซิวเอ๋อไปถึง2 ครั้ง
จบละ
สุยเทียนเจินระดับที่เปิดตัวคือ62
เออ
มาไวไปไว
มาไวไปของจริง
อะไรที่เป็นการเต้นๆก่อนแข่งอ่ะก็คือไปไว
อาจจะเป็นตัวละครที่ยังไม่ได้เน้นอะไรเท่าไหร่
น่าจะเป็นเน้นตัวที่แบบว่าน้องสาว
สวีเทียนเจินเนาะอะไรที่ต้องคนนั้นน่าจะเก่งหน่อยแต่เหมือนเขาต้องรอดูว่าฝีมือจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ดูว่าอ๋อจริงๆเขาเป็นพี่น้องสาวของจักรพรรดิที่นี่แต่ว่าเหมือนแบบอยากมีชีวิตอิสระอยากไปอะไรอย่างงี้ เนาะจักรพรรดิก็เลยกัดหนึ่งทีไม่น่าเชื่อเลยเนาะว่าไอ้เมืองแห่งแสงเขาจะแบบฝีมือเขาจะแบบ
ห่างชั้น
ห่างชั้นนี่คือเขาเก่งกว่าเรา ของเรานี่มันกระจอกจัง
เพราะว่าไม่เข้ารอบ
ตกรอบไปเลยอะไรอย่างงี้เนาะนะครับ
เหงื่อตกเลย
โดนกัดอีกแล้วเนาะนะครับแล้วก่อนหน้านี้ก็ชิวเอ๋อกับตงเอ๋อก็สู้กันสุด
ๆมันอดไม่ได้
มันขอนิดนึงคือเราก็รู้แหละว่าสาเหตุการอยากสู้กันนะมันเป็นเพราะอะไร ประมาณนั้นแต่ตอนที่สู้กันแล้วแบบใส่ชุดเนาะเหมือนถังซานเวอร์ชันถือค้อนกับเวอร์ชัน
ขนาดคนในสนามยังบอกเลยนี่มันแฝดกันชัด
คนอะไรจะเหมือนกันขนาดนี้แต่ก็เหมือนเอาแบบพอหอมปากหอมคอพอเนาะฝั่งอีกเขาก็พอแล้ว
เดี๋ยวเจ็บเยอะกว่านี้พอแล้ว
เดี๋ยวไว้แบบว่ามีโอกาสเดี๋ยวมาหมอค่อย
เจอกันในรอบชิง
ก็คือพูดเวลาว่าเจอกันรอบชิง
ใช่
แต่สองคนเขาเข้าใจกันดีนะเหมือนเขาก็ไม่ได้พูดวายกันเยอะนะบอกว่าอ๋อแค่นี้ใช่ไหมโอเคจบจับมือ
ก็แค่เดี๋ยวรอรู้ผลรู้แพ้ชนะแค่นั้นจบพอ
อะไรแค่นี้ก็แบบว่าเป็นน้ำจิ้มเนาะอ่ะก็เดี๋ยวไปรอดูกันต่อละกันว่าใน EP หน้าจะเป็นยังไงต่อไปเนาะนะครับโอเคแต่นี้ก็จบแล้วนะผมสำหรับ Reaction กับ Anime ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน 2 ใน EP ที่ 82 นะครับก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแล้วก็ฝากแท็ก IPOND TV ใน X ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเรา3คนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันอีกทีนึงกับ Reaction ใน EP หน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับ
สวัสดีครับ